เริ่มต้นศักราชใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ได้เห็นความเคลื่อนไหวจากนันทิดาแก้วบัวสาย นายกอบจ.สมุทรปราการ พร้อมชนธิดาอัศวเหม ประธานเครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหมู่บ้านจังหวัดสมุทรปราการ และประภาพรอัศวเหม นายกเทศมนตรีนครสมุทรปราการ ร่วมทำบุญตักบาตรวันขึ้นปีใหม่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริเวณถนนประโคนชัย หน้าศาลเจ้าพ่อหลักเมืองจังหวัดสมุทรปราการ เมื่อเช้าวันที่ สอง มกราคมที่ผ่านมา นอกจากนี้ภายในงานยังมีการแจกปฏิทินปีใหม่ให้กับประชาชนที่มาร่วมทำบุญ โดยมีรูปสองนายกหญิงคือ นันทิดาและประภาพรอยู่ในปฏิทินดังกล่าวด้วย สำหรับรูปคู่สองนายกหญิงแห่งปากน้ำ บ่งบอกว่าบ้านใหญ่อัศวเหม พร้อมสู้ศึกเลือกตั้งท้องถิ่นครั้งหน้า ไม่ว่าจะเป็นนายกอบจ.สมุทรปราการ และนายกเทศมนตรีนครสมุทรปราการ แต่ฟากคู่แข่งอย่างพรรคก้าวไกลที่ผ่านมากลับมีประเด็นดราม่าตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว เมื่อเพจพรรคก้าวไกลสมุทรปราการ ออกมาโพสต์ว่าการปรากฏภาพไวนิลและบิลบอร์ดในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการของธนาชัยเพชรบดีว่าที่ผู้สมัครนายกอบจ.สมุทรปราการ ในนามพรรคก้าวไกลนั้นขอชี้แจงว่าบุคคลดังกล่าวไม่ได้เป็นผู้สมัครที่ผ่านกระบวนการรับรองของพรรคก้าวไกล ทำให้ธนาชัยเพชรบดีก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กยืนยันว่าตนเองผ่านกระบวนการคัดสรรของพรรคเรียบร้อยแล้ว นอกจากนี้ธนาชัยได้ชี้แจงว่าได้สมัครสมาชิกพรรคก้าวไกลเมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และได้สมัครลงตำแหน่งผู้สมัครนายกอบจ.สมุทรปราการ หลังจากนั้นคณะกรรมการคัดสรรจังหวัดสมุทรปราการได้สอบสัมภาษณ์ มีการลงมติและส่งเรื่องให้ส่วนกลางพรรคก้าวไกล กระทั่งมีเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบโทรมาแจ้งว่าธนาชัยเพชรบดีได้รับคะแนนสูงสุดมาเป็นอันดับที่หนึ่งของผู้สมัครนายกอบจ.สมุทรปราการ ต่อมาช่วงปลายเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พรรคก้าวไกลได้เชิญธนาชัยในฐานะว่าที่ผู้สมัครนายกอบจ.และว่าที่ผู้สมัครสมาชิกสภาอบจ.ไปร่วมประชุมเพื่อพูดคุยเรื่องการทำงาน ซึ่งพรรคก้าวไกลสมุทรปราการเป็นผู้จัดเวทีดังกล่าว โดยธนาชัยเข้าใจว่าได้รับการคัดเลือกจากคณะกรรมการสรรหาของจังหวัดสมุทรปราการแล้ว ถึงแม้จะยังไม่ได้รับรองอย่างเป็นทางการจากพรรคส่วนกลาง จึงสามารถทำสื่อประชาสัมพันธ์ได้ แต่ในปัจจุบันตำแหน่งของธนาชัยเพชรบดีเป็นรองนายกเทศมนตรีตำบลสำโรงเหนือ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งคนแถวสำโรงเหนือทราบดีว่าลือกฤษเพชรบดีนั่งเก้าอี้นายกเทศมนตรีตำบลสำโรงเหนือมาหลายสมัยโดยเวลาออกงานก็จะพาธนาชัยไปด้วยเสมอที่สำคัญชื่อนายกลือกฤษไม่ใช่สายบ้านใหญ่อัศวเหมเพราะการเลือกตั้งนายกเล็กสำโรงเหนือครั้งที่แล้วก็เอาชนะสจปูชิษณุพงษ์รุ่งโรจน์งามเจริญกลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้าตัวแทนบ้านใหญ่ม้าทองคำมาได้แบบเฉียดฉิว จากนั้นหลังพ่ายศึกเลือกตั้งสสสมุทรปราการกลุ่มอดีตสสบ้านใหญ่อัศวเหมก็ไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆออกมายกเว้นพิมพ์อัศวเหมลูกสาวประภาพรอัศวเหมนายกเทศมนตรีนครสมุทรปราการได้ลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐไปเรียบร้อยแล้วแต่ที่น่าสนใจอยู่ที่นันทิดาแก้วบัวสายนายกอบจสมุทรปราการยังคงทำหน้าที่ฝ่ายบริหารต่อไปโดยนายกนันทิดามักจะควงเพลงชนทิดาอัศวเหมซึ่งเป็นบุตรสาวออกงานสังคมเป็นประจำอย่างไรก็ตามนักสังเกตการทางการเมืองในปากน้ำเริ่มเห็นความเคลื่อนไหวของสองแม่ทัพหญิงคือนันทิดาแก้วบัวสายนายกอบจสมุทรปราการและประภาพรอัศวเหมนายกเทศมนตรีสมุทรปราการไม่ว่างานใหญ่งานเล็กจะเห็นทั้งสองคนควงคู่กันออกพบปะชาวปากน้ำในทุกอำเภออยู่เสมอดังนั้นการเคลื่อนไหวของแม่ทัพบ้านอัศวเหมหลังจากนี้เป็นสัญญาณบอกให้รู้ว่าศึกเลือกตั้งท้องถิ่นในจังหวัดสมุทรปราการทุกระดับบ้านใหญ่ม้าทองคำพร้อมลุยทุกสมรภูมิอย่างแน่นอน